สลดคลิปนี้กะจะมาเอาใจ f c ที่ว่าเมนก็นเข้ามาไลา์บอกให้อ่าเดินเกมอดัตให้เบิรงแเนี่ยอยากเห็นไอลินแบบว่าจับแต่ตนเกมลินจนว่าหอดเลดเกมนะนะเพราะว่าแต่ละเทือลินลงไปกะส่วนไลา์ที่ว่าลงคลิปไปกะบบได้เดินเกมให้เบิรงนะโอเคสลดคลิปนี้จะมาอ่าลินแบบอ่าเดินเกมให้เบิรงนะว่าปีโน๑ลินอดัตนีเดินเกมแบบได้โอเคอันแหล่ะฮะกะึ้นมาเพื่อจะตัดคลิปตัวนี้เลยนะตัวเเนาะอ่าถูกไปซองบาทุกคนบุได้3ตัวสาม นระกมนี่กะตึงเกินอ่าถือว่ามายืนเล่นนี่กะมา,ย,า,ปปาะยืนกับลาดพูดทุกคนสุดท้ายแลยยิ้นกะลงมาเติมทุกคน3ตัวอะไรนะทุกคนเนาะอ่ากับอ่าตัวอันไหนอีทุกคนเนะนานนะตะก,กีดนี่แวบบๆทุกคนบอห็นทุกคนดีแต่เขามีฟิกเกอร์อ่าฟิกเกรอร์ออกมาได้ทุกคนหลังจากนั้นก็ขึ้นมาเล่นก้างนะทุกคนเพื่อเก็บสแต็กัอะลรทุกคนอ่าหลายคนที่ว่าเป็นมืออดัดนี่กระนาจะเข้าใจดีทุกคนหลังจากนั้นก็มาช่วยทีมเก็บสร้างเออไปได้ทุกคนอ่าหลังจากนั้นก็เก็บต่อทุกคน หาเก็บคลิปตีคลิปเรื่อยๆเพราะว่าอดัตนีมันต้องการสแต็กทุกคนหาใจเย็นๆใจเย็นๆอุ้ยเกือบไปแล้วทุกคนหลังจากนั้นก็แล่นลงมาเล่นนี่คือเก่าอะไรทุกคนเนาะลงมาเล่น EFP เฮานี่แหละเล่นนักสู้เฮานี่เพื่อมาเก็บสแต็กทุกคนเพราะว่าเก็บสแต็กตัวใหญ่มันจะได้ซิปเลยตอนนี้ทุกคนหลังจากนั้นลาปูเขามาเขากัดตีแล้วก็แล่นกับป้าตีแล้วก็แล่นกับป้าเพื่อเก็บสแต็กนี่นะได้คลิปแล้วกับนี้เฉยบมตองไปยื่นกดมันดอกอดัตนีมันกดบ่ได้ดรอกอ่าส่วนตัวตุ่นะเกีย หลังจากนั้นกับบินคืนมาเพื่อตีคลิปตัวนี้แหละทุกคน ตีคลิปไปเรื่อยๆทุกคนใจเยๆๆ็นๆหลังจากนั้นก็ลงมาเล่นอีกพี่เท่านี้แหละ่าแรนึ้นแลนโลงแรนึืนแลนโลงอีกแล้วทาเวดเทาเขาใจคือต้านี่กันนะจะดีทุกคนสำหรับลายคนที่ว่าเดินเกมออรัดนี่เพราะวีเวท่านี้ก็ดีเลยทุกคนเพราะว่าเขาใจว่าออรัดมันตอกเก็บสแต็กเราปล่อยไฮตี้นะทุกคนเก,กิดว่าแน่นอนทุกคนตอนนี้เขาก็ออกเกือบไปแล้วเดียวออดัดเจ็ดมา,าสมทดใส่ทุกคนตัดดับเจ็ดมาสมุทรอกหนีดเป็นนักงยิ่งนี่ส่วนตัวตนเกมนี่ซองมกระแแตลแล้วออกมาจะว่านี่นงงนว่าเปิดรถ อ่อันตีลินทุกคนเลยก็ไปเจออ่าค่าลีทุกคนจังหวะนี้นาจะเก็บไปคิวแหลกของเฮาเหียบลอยทุกคนจะเก็บไปคิวแหลกของเฮาหลังจากนั้นก็พี่เกือนี้โอ้โหเกือบบลอดดีแต่ยิ้นโบมีตามหลนายทุกคนายิ้นกันเลยรเลเวลซีแล้วตอนนี้เฮาได้เลเวลฮกไปแล้วทุยเลเวลหานะทุกคนเนาะเออได้เลเวลฮกแล้วตาลายทุกคนเอามาจังหวะนี้ทุกคนเดียวมายืดดักตัานี้มาเลยเพื่อนจังหวะนี้สัอโอ้โหถูกเป็นบาทหนึ่งเกือบแตกเลยนะทุกคนเนาะ โอ้โหเกือบแตกเลยค่ะลีนาเขามากกับโบแตกไปทุกคนแต่ว่ามาที่สองครัก็ได้คิวไปใช้เลยคิดว่าเ้าสิบโได้คิวไปแหละต่ว่าเก็บสร้างเออไปได้ตกเดือนไปเลยโอ้ยแม่งเจินแม่งเจินดะดอกเจอแม่งเกินอ๋อแล้วว่านี่เฮาก็ลงไปเลื่อยๆพี่ฮานี่แหละเก็บสแตกกันไปเรื่อยๆตอนนี้อ่าเกาก็ได้เลเวลเจ็ดไปแล้วเฮ้ยมาเจอยินดักโทษโอ้โหดาเจ็ดมาสมุทรกับร่งออกมาทุกคนตะกี้นี่โอ้โหเดือบหล่อเลยเขาเนาะถือว่าโดนยินดัก อาเดี๋ยวฟาวไปไวก่อนเดี๋ยวมันได้เจอกันแท้เออสำหรับยิ้นเนี่ยอาเดี๋ยวมาออก p i ซ a ขั้มรามก่อนทุกคนเนาะเหนียนซองขันอีกก่อนส่งตัวตุนเกมมาจังหวะนี้เปิดดันตีก็ไปเลยยิ้นถึงเวลาเด้วเอาขึ้นในจังหวะนี้เลยให้ลอดนะเดี๋ยวใส่มาเลยจังหวะนี้โอ้ตู้ไปมัดที่นี่กับแตกมัดที่ซองก็งได้จังหวะนี้เบียบลอยทุกคนหลอดบอลเฮาจังหวะนี้โอโ้โหที่ว่าหลอดมากใส่ทุกคนคิดว่าสิตายให้ปอมแหละที่ว่าเก็บไปล้างแขนไปอย่างสวยงามเลยเดี๋ยวนะเก็บไปไวเกินมาจังหวะนี้สร้างเอือทุกคน สังเอร์เกือบจะหมดแล้วเรียบร้อยทุกคนโอ้โหแม่งเกินบอกเลยว่าสำหรับสังเอร์นี่ถูกซองมัดกระแตะทคนแต่ว่าตะกินเดือนเราเกือบจะหมดแล้วเลยถูกมัดเดียวจงวังหวะนี่ฟิกเกอร์ออกก่อนทุกคนเพราะว่ายันยินสิเอาเข่าเขาไปอยูใ่ในหานะมันเดียบลอยแล้วแหละจงังหวะนี่ยมายืนข้าลีนะจะเห็นเห่าเอาเข่ามาจังหวะนี้ยัดไปมัดหนึ่งมัดที่สองเดียบลอยทุกคนสำหรับข้าลีทุกคนเบิ่งนผาบสารเหมือนกันทุกคนเนาะแบบแม่งเกินทุกคนที่เบลซิปเอสถูกซองมัดแตกนะมัดที่แหลกเกือบแตกไปแล้วทุกคนหลังจากนั้นก็มาตตีีคลลิปัวน้เย วิธีที่คลิปของอัดัชนี่ก็คือแลนให้มันคลิปมันโฮมกันแล้วก็จึงทุบทุกคนเพราะว่ามันจะถือต้องหลายๆตัวนะจังบ้านเทากับโมยอมถอยทุกคนโอ้โหคลิปบออกทุกคนคลิปบท่านว่าอ่าลาปูมันยังบบท่านใส่แกแขนเขาเรานะไปทุบอ่าแกแขนเขาเราตะกี้นี่มันสะท้อนกราบเกือบแตกเลยทุกคนทุบไปมัตติซองก็คือแตกเลยตะกี้นี่โอ้ยคันนี้ไปกันนาจะหลอนแล้วทีมเอากจร้าเก็บปรไดาอยู่แล้วสำหรับลาปูตัวเดียวนะคารินาก็ให้รอดเฮาเสียตายเขาก็ไปขับเคาะแทน อบอกเป็นอยังทุกคนเดียวอ่ากินมาเก็บสแต็กกันต่อทุกคนโอเคพที่เขามาแล้วนะทุกคนน้องไก่อย่าลืมกดไลค์ like กดแชร์กดติดตามสอง u t u b e นี้แน่ตอนนี้ผูต้ติดตาม2องหมื่แล้วกะขอขอบใจหลายๆคนที่ว่าอ่าติดตามกันมาตลอดเนาะเอามาจังหวะนี้เปิดดันตีเข้ามาเลยโอ้โหมี3ตัวทุกคนเก็บไปได้เลยจังหวะนี้พี่เกลือออกอีโอ้โหยินจนังหวะาจะได้ขอยาไปอีกมาหนึ่งโอ้โหบรท่านทุกคนก็ลีนานเก็บไปก่อนทุกคนสลับลาบู่กันฮีปะใจเลย <c oughs> โอ้แม่งเกินทุกคน ตอนนี้กับผู้ที่ตามก็ได้องมืนไปแล้วนะทุกคนเนาะในหลายคนกับเขาเมื่อแสดงความยินดีนําอาตาละเมนทุกคนบอกว่าอาซูซูเฮ็ดคลิปต่อไปตอนนี้ได้ซองมืนไปแล้ว โอเคก็ขอบใจหลายๆคนที่ว่าให้กำลังใจและกว่ซัพพอร์ตอ่าเบิ่งคลิปหรือว่าอ่าติดตามกันมาตลอดนะทุกคนเนาะถือว่าการติดตามมันกับบุรีเสียหายยังเลยทุกคนเนาะเหาดินยูทูบมาไปติดตามอ่าซัพพอร์ตเพื่อกำลังใจให้กันมันกับบุรีเสียหายยังบุรีเสียยังเลยนะแต่ว่าเฮามักเบิ่งคลิปเฮากับจะบุกขาดคลิปใหม่ๆที่ว่าทั้งสองจะลงหไเบิ่งนะทุกคนเนาะขอขอบใจสำหรับคนที่ยังบมดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามได้เด้อทุกคนอ่าถือว่าซัพพอร์ตเพื่อกำลังใจให้คนเลาขึ้นกันนี่แหละ เอามาจจงหวานี้มาดกกากคนี้ก่อนเฮ้ยพี่เกือมาพอดีเลยเดีเ๋ยวพี่เกือเข้ามาตูไปบาดหนึง่งมาทีา่ซ้อนกัวานี่โอโ้โหบอ่อทันทุกคนเพราะว่าถูกมัดแหลมมันเกือบจะแตกกันเลยนะสุดท้ายกับวานี่เก็บไปมาจจงหวานี้บาซิบินไ่อาตัวนี้ทุกคนสร้างเออแต่ว่าเห็นอ่ายินมันเข้าไปนะเขาตั้งนะยันยินสตันแล้วกั ป้อมสิยิ่เขาแต่งนะเอามาจังหวะนี้ยังบอดจับใส่โอ้ยันไปมัดหน,นึ่งโดษเกือบแตบสุดท้ายฮานามีก็เอาไปคือเก่าจังหวะนี้ยินอุ้ยถูกบอทันท,น,ทนเขาไปก่อนจังหวะนี้ต้องถอยออกมาก่อนทนสกิลสองบ่มีสีส่สตันยินนะน่ะจำเป็นต้องออกก่อนให้มันได้ไปก่อนม <c oughs> ันจะได้กับกดสติเกอร์ตัวนี้ไปอ่าข้อโทษทิมแล้วอะตะกี้หนึ่งไปซอยอยังเลยซอยบอทันอะไรอ่าตอนนี้เขาก็ยังเสี่ยงกันเบียดก้อนทองนี่นะก้อนทองตัวนี้มันจะกันสร้างเออได้ทุกคน สำหรับสร้างเออนี่เขาออกกอทองเลยกอกันเดทมันจะลดดาเมจแบบาดาเมจต่อเนื่องนะีอยังวะความทส่ใหายต่อเนื่องนะแต่สำหรับกอทองนี่กันบาหมอนก็ได้เอามาเจอเนมดักตัวนี้ก่อนมีตัวพาร์มามาเจอว่านยินมาแล้วตูมเบ็ดบาทหนึ่งจะได้มาที่สอง <c oughs> ถือว่าหลอดออกไปได้เอามาเจอว่านี่โอ้โออกมาอีกแมงเกินสามตัวสี่ตัวเลย โอ้โหเดียบกลอยเลยลเถอะก็เนาะวียเท่าก,กับบริซอยยังเลยเพราะว่าวีดแล้วกัตัวเดียวนี้นะอ่าสกิขลของเรากนาะยังยังคูดาวอยู่ถือว่าตายไปทุกคนเอาบอกเป็นยังทุกคนเดียวมาเบิ้งตั้งให้ลอดเท่าจังหวะยีได้เก็บไปได้โบอ,โอูหให้ลอดเขาบ,บวกเลยเฮ้ยสังเออโอ้โหบอลหลอดแน่น,นอนจังหวะน,นี้สังเกตเบิ้งให้ลอดเท่า <c oughs> ดีอบปล่อยเลยทุกคนนะถือว่าเก็บไปได้จังหวะนี้ยิ้นกะเขามาอีกจก็ดได้ยินจะเอาไปโอ้โหยินกันนะจ้าอยากเอาคา้นลีน่าแต่ว่าไปถือราแทงเท่า แต่เขาเปิดแกแขนคึ้นเลาก็ยังบ่ทันใสอันตีก็เลาอยู่อ่าจังหวะนี้ใสปังปังปังโอ้โหสุดท้ายแล้วให้ลอดบอหลอดคือจ้าทุกคนคารีออกมามาจังหวะนี้เกิดมาแล้วสิขึ้นไปสวยท่านหรือบอทุกคนเปิดอันตีบินขึ้นไปเลยจังหวะนี่มีตัวให้เข้าขาอยู่บอโอ้ยมีตัวหนึ่งทุกคนทารีโอ้โหถือว่าแบงปั้นเลแบงปั้นกันคนละตัวอ่าเดี๋ยวตีคลิปด้านเล่นนี่ขึ้นไปเลยเพื่อนเอตอนนี้เขาก็เก็บไปยกขั้วนะทุกคนนาะว่าทีมฝ่ายคนกลางรับตายยกขั้วไป อ่าเดี๋ยวมาลุงมาเรีนกลางก็ทุกคนต้องเห็นสักคลิปเออทุยเห็นคลิปบนวไดบัได้ทุกคนต้องไปเก็บสแต็กโอ้ยมันยังอีเด้ดังนี่นะเพราะว่าเฮือนไกลๆก็คนอื่นแล้วเดี๋ยวก็ตอาจจะมีเสียงรบกวแน่กับขอถูกนำลายๆทุกคนอ่าถือว่าเฮาก่ตัดคลิปไปสุดข้อธมาเท่านี้แหละตัดโดยโทรศัพท์อัดโดยโทั้งเราสับเราต้องบ่ได้มีคอมพิวเตอ๋อยัง เดี๋ยวมาดักตัวนี้ก่อนทุกคนเอาเผื่อจะมีตัวผ่านมาเขาจะได้ยัดไปซองมัดอีกคือยินมันผ่านมานี่นะเอ่มีตัวผ่านมาบอกมันเห็นอาว่าเดียรยูเลียดนี่มันตรงผ่านมาแน่นอนแหละเอ้โอ้โหเปิดอันตีเบิงมันมาทั้งสองตัวเลยจังวาเนี่ยมันยืนอยู่นี่เว้ยเฮ้ยเยัดไปมัดที่หนึ่งมัดที่ซ้อนกับหวะนีโบแตอูเพือที่สร้างของบริทูปเซ่ว่าเดียนี่มันนอนมูตลอดเลยบ่าเดียเก็บปได้ตลอดเลยมาจังวะนีีพี่เกิดมาแล้ว ได้อยู่ในเลียนบอน้องสาวว่าไงตูมไปเลยดิโอ้โหเรียบร้อยทุกคนแม่งเกินนะโอ้โหเนี่ยเป็นมัดเดี๋ยวเรี๋ยวลอยเลยตอนนี้กอทองฮะก็ออกแล้วมาเดี๋ยวเอาปอมตัวนี้ลงเลยเกื่อนว่าเรียจัดก่อนเอาปอมตัวนี้ลงก่อนมีโอกาสตีเลยตีไปก่อนได้ปล่อยให้ทีมเฮาหลังยูทิงเดียวมาเลียนรัดล้าปูไปมาตอนนี้บอได้โอ้โหเดี๋ยวตีปอมไปเลยทุกคนเนาะโอ้โหเทียดได้ต่คีพ่อแต่ก่อนจังหวะนี้ยิ้นมาโอ้โหโดนไฟพังออกไปมา จังหวะนี้มีตัวออกมาบอพร้อมบวกแล้วจังหวะนี้เขามาทุบอมเลยอุ้ยเพื่อนเขามาที่เร็วเพื่อนโอ้โหแทงให้ลอดทางกันยังอยู่เล่นการอยู่มาจังหวะนี้แงะไปซองมัดเกือบแตกมัดที่สามถึงมาแงะไปเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไปโอ้โหยิ้มเฮ้ยเขาไปก่อนทุกคนเอามาจังหวะนี้ให้ลอดเออโบเมนให้ลอดดื้มดืมมอนี่มอขีมาเนี่ยมันขีมายอนแห้งเนี่ยมอสินี่แห้งยอนขีมาเบาลบไปลบมาก็คือซื้อตัวไหนสำหรับตัวนั้นก็คือลิโอมอสแหละทุกคนลืมว่าให้อทุกคนบอกว่ามันขี้ก็เลยลืมทุกคน ลังจากนั้นก็ต้องได้ถอยออกมากนทุกคนปลาเลือดเท่ากับิมดแหละสำหรับเครื่องหังกจำอะไรนะทุกคนสำหรับเครื่องกะคือที่เห็นดินทุกๆตากะส่วนร้ายจะออกแบบนั้นแหละทุกคนเนาะแต่ว่าจะมาแก่ตามแต่เลดเกมส่วงเลดเกมก่อนอ่ามาเลดเกมมันจึงแก่ว่าตัวได้มันแหมตัวได้มันอีหยังอะนะจึงแก่ใครไปว่าส่วงตดเกมเดินจุดหอดเลดเกมด้กันมแต่เครื่องนั้นแหละนทุกคนนาะเครื่องนั้นที่ว่าใสาจ่จะตดจุดจบเลยทุกคนการสมัสยเอานำใส่ได้แต่ว่าไปที่วันนี้แห้งกะจัดไปเลยทุกคนดาสมมุ่าาาปีครแล้วกะ นักล่าอ่อาสงครามไลจริงสุดแล้วก็นักลา่าโองตีหันจ้าตลอดตัว,ตวหนหันมัดละตัวแน่นอนอ่าแต่ว่านอยากหลินทนท่านแน่ก็คือออกตามที่เ้าออกตอนนี้เลยออกเป็นอ่าเกาะแน่กานเวทแน่กันกน้นกายภาพแน่ยังนี่อ่าจองวานิาลาปู้ออกมาอุยอนน้ยจองได้นี้ก่อนทุกคนบวมมาสามตัวนะแทงเขาเก็ยังพุทันมาเอามาจะวันีกเปิดเลยบเ,เพื่อนจังวันีกเปิดทันทีเขาไปเลยเมยื่อกี้จะได้โอ้โหทุ่มไปมัดหนึ่งเกือบแตกว่าไรยินเอาเขามาจะวันอีทุ่มไปมัดหนึ่งจะได้เรวานี่เดียบรอด ออกมาเก็บดีอมอสปได้อีท้อนถือว่าเก็บไปซองเลยมาจังหวะนี้ยังซีวีเองพี่เกอร์เฮ้ยจังหวะนี้โอ้ยครับมีพี่เกอร์มาจังหวะนี้น่าจะสวยงามเลยตะกี้ทุกคนพี่เกอร์เข้าไปเอาพี่เกอร์ออกมาแล้วจังหวะนี้ได้คอได้บอตัวนี้ตู่ประเดียบหลอยทุกคนเฮ้ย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 เฮ้โอ้เข้าไปยังนี่โอ้ทุกคนเบิ่งภาพซ่านะครับหลังจากที่ทุบแล้วฮอลแลนด์ออกมาแล้วทุกคนแต่ว่ามือรุดทุกคนมือรุดปุ่มปุ่มบังคับนะ แลเล่เขาไปกดที่ปลอม,มเลยเลยโอ้เกิืนทุกคนถือว่ามาใตา้ตอนถา่นา,นายแต่ค่าเขสั่นเข้ากับใต้แท้ซเทเธอเองแต่ว่าตอนนี้ก,ก็บใต้สีโอ้หมือรุดทุกคนเอ้คิดว่าสิอ่าไดเอ็มไปส่วยงามเลยกลมาลอดลุด้นกันว่าเข้าสิไดเอ็มหรือบอลนะทุกคนถือว่าเข้ากับแต่ชิดค้ำขีอยู่ยใต้สีแล้วก็มีซอยยิบซ้อีกทุกคนโอเคถือว่ากัจบไปทุกคนสำหรับเกมนี้กัตื้นสใส่ได้เลย อ่าบได้ง่ายแล้วก็บได้ย,ยากทุกคนสหรับเกมนี้ก็ถือว่าการเดินเกมของเบโรหนึ่งก็จะประมาณนี้แหละทุนอาจจะซับซ้อนปนเปลี่ยนเนี่ยอ <c oughs> ่าถือว่าตอนนี้ก็ได้สิบเก้าดาวไปแล้วทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวจะเอาขึา้นอ่าหาสิทุ้ยมูแมนทุกคนสามสิบดาวก่อนเออสามสิบดาวก่อนเออซักหาดาวก่อนนะทุกคนนจึงหาสิบดาวมาตอนนี้ก็ได้เอ็มบีพีไปเป็นทียมหอยทุกคนสหรับเกมนี้ถือว่าเขาจะเป็นคนแบก สามตัวนี่แหละแบกต้องกั้นนะทุกคนเนาะมึงมีายลินคนเดียวสนาดอกถือว่าไยกินงามกันเละเทะ <c oughs> โอเคทุกคนสละคินีก็บายบายทุกคนพอกัะนค้ิิหนะ